แม่จ๋าพาไปอื้อหน่อยก่อนใส่เชือกก่อน ดูว่าเวลาน้องไปเช็คอินตอนเช้าอะ ทำยังไงบ้างอันดับแรกก็ต้องใส่เชือกก่อนนะ แล้วก็จะต้องเอากระดาษทิชชู่ไปด้วยนะทุกคน แล้วก็ปล่อยน้องลงเลยค่ะ ให้น้องเดิน เดินหาพิกัดเอง เดินไปเดินมาแล้วก็บ่นด้วยทำเสียงบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งด้วยแม่พาออกมาช้าทุกคนวันนี้ เนี่ยนางก็จะเดินวันนี้ลมดีมาก เอา ไม่ต้องไปไกลค่ะ ไม่ต้องไปไกล หมุนแล้วค่ะ หมุนแล้วค่ะ หาพิกัดได้แล้ว โอเค น่ารักไม่ไหว เฮ้ยแม่เนี่ยอะไรก็ไม่รู้หนูเช็คอินน่ะ ก็ยังมาถ่ายหนูอยู่ได้อะแม่ ฮะเสร็จยังคะ ตัวกลมมากเลยทุกคน เสร็จยัง ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บก้อนทองคำไปทิ้งที่ชักโครกนะคะ ทีนี้มีอาเขาก็จะเดินต่ออีกรอบนะคะ มันจะมีก๊อกสองด้วยนะเพื่อนๆ อีกรอบแล้ว ก๊อกสอง ก้อนทองคำออกแล้วมาเก็บทองคำ พอใจยัง ไปไปเข้าบ้าน สบายใจแล้ว <laughs> อุ้ย อะไรเนี่ย ไปเข้าบ้านแล้ว เอาเร็วเอาชีอีก เอาให้ครบ go home เร็วเร็วเร็ว โอเค ไปไปไป ปุ๊บ โอเค เก่งมาก เข้าไปกินน้ำต่อ โอ้โห สบายดัก สบายดัก น้องก็จะกินน้ำนะคะทุกคน นี่คือกิจวัตรตอนเช้าทุกวันเลยค่ะ ที่พาลูกไปเช็คอินนะคะทุกคน เราก็จะต้องมาสำรวจว่ามีอาเอาสัตว์เลี้ยงมาไหม นี่เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนเลย นี่หลังเนี่ย ต้องสำรวจให้หมดนะคะ แล้วก็เช็ดเท้า ว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงของน้องก็คือเห็บนั่นเองทุกคน วันนี้ปลอดภัยแม่ดูหมดแล้วไหนเอาหน้ามาให้ FC ดูหน่อยเอาหน้ามาให้ FC ดูหน่อยเอาหน้าตาเนี่ยหน้าตาคนยังไม่ได้อาบน้ำ โตโนยี <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะไปแล้วค่ะ ไป